ที่เราบริจาคไปตอนนี้เราบริจาคไปกี่แห่งตั้งแต่เสียพี่อิงไปตั้งแต่เสียพี่อิงไปตอนนี้เนี่ยบริจาคเนี่ยมีพี่อ้อยทำคือห้องน้ําที่อินเดียเพราะพี่อิงเขาว่าไปถ่ายทําพระธรรมทูตที่อินเดียก็มีพระ,ระอาจารย์ละงเนี่ยที่พี่อ้อยบริจาคสร้างห้องน้ําไปอันนั้นคือวัดอโยธยารามที่อินเดียค่ะแล้วก็มาทําที่นี่ค่ะตอนนี้เป็นเสร็จแล้วก็จะพี่อิงเอาไปมูลค่ารวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ มูลค่าหรอคะขอไม่บอกได้ไหมเพราะว่าณตอนนี้นะ่ะยังรวบรวมทรัพย์สมบัติพี่อิองไม่หมดเลยค่ะอ่าไม่มมงั้นหลังจากที่พี่อิงเสียไปเราเป็นผู้จัดก,การมรดกโดยคนใหมตรงรนี้เ<อ>ราจัดการยังไงบ้างให้ถูกต้อณนะตอนนี้ก็คือต้องรวบรวมว่าพี่อิงนะมีทรัพย์สมบัติคือที่ดินเครื่องเพชรเงินสดอะไรที่อยู่ตรงไหนก็คือเราก็ต้องมารวบรวมไว้ตรงกลางค่ะทำรายการไว้ค่ะ เพื่อนทุ้งใจจะบริจาคทั้งหมดเพราะว่าณนะตอนนี้เนี่ยอย่างวันนี้ที่มาบริจาคเนี่ยมีความรู้สึกว่าเงินส่วนนี้มันไม่ใช่เงินที่เป็นน้ำพักน้ำแรงที่พี่อ้อยหามามปเป็นของพี่หญิงเราก็มีความรู้สึกว่าเออโอเคเราให้เพราะว่าเงินส่วนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เงินของพี่พี่หญิงค่ะเขาป่วยด้วยโรคมะเร็เงแล้วเขาเสียที่นี่ก็เลยมองว่าโอเคโรงพยาบาลราม,มาธิบดีเนี่ยเราให้เราสามารถที่ไปช่วยคนอื่นต่อได้อีกเยอะมากนะฮะเรียกว่าทรัพย์สินทั้งหมดของพี่คือบริจาคหมดเลยบริจาคหมดค่ะไม่เก็บค่ะ ยังตั้งใจแต่ว่ามีณนะตอนนี้ที่คุยกันว่าวัดเนี่ยคือเป็นส่วนที่จะไม่บอกว่าเงินค่อนข้างเยอะเราเนี่ยมานั่งทำมูลนิธิแล้วก็นั่งประชุมกันว่าเราจะเอาไปทําส่วนไหนวัดอะ่ะอาจจะส่วนหนึ่งแต่โรงพยาบาลเนี่ยมันจะช่วยคนได้เยอะมากเราซื้ออุปกรณ์การแพทย์เนี่ยเราต่อชีวิตคนได้อีกเยอะมากวัดนี่คือเป็นที่พึ่งทางใจแต่ที่พึ่งของคนที่ป่วยยากและไม่มีเงินเนี่ยโรงพยาบาลพี่ว่าณตอนนี้พี่ทําตรงนี้ก่อน ถ้าสั์สินของพี่อิงอิงี่ยังเหลืออยู่ที่เรายังไม่ครบมันมีอะไรบ้างครับคุณยังมีพวกเครื่องเพชรยังมีหลายสิ่งที่ยังหาไม่เจอไปถึงไม่ถึงพี่ก็ไม่ซ่อนหรอครับหรือว่าไม่ซ่อนแต่เราหาไม่เจอเราไม่รู้ว่าไปไหนแต่เรารู้ว่ามีแต่เรายังหาไม่เจอณตอนนี้คือเราก็ยังหาอยู่นะฮะอันนี้บอกไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าณตอนนั้นเนี่ยพี่อิงอยู่ที่โรงพยาบาลมีใครที่เข้าไปหรือว่าทําอะไรเราไม่รู้ไงคะ เราบอกไม่ได้อันนี้ถ้ารับสินโดยรวมของพี่อิงที่เป็นตัวได้คงพอประมาณเท่าไหร่ครับผมณตอนนี้เหรอคะณตอนนี้ของพี่ญิงเนี่ยเอาเฉพาะตัวในส่วนของเงินสดพี่ญิงจริงๆเนี่ยพี่ญิงมีณตอนนี้ที่รวบรวมได้นะยังไม่รวมที่ดินยังไม่รวมอะไรมีอยู่ประมาณห้าสิบล้านเป็นเงินสดเป็นเงินสดส่วนสรั์สินที่เป็นเครื่องเพชรที่ดินหรือว่าเป็นยังไม่ได้รวมเพราะว่าเราไม่ได้ขายเรายังไม่ได้ทําอะไรอันนั้นคือของพี่ญิงก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือพี่ญิงก็คือเป็นคนถือกรรมสิทธิ์คนเดียว ก็ตอนนี้คือพี่อ้อยเป็นคนถือกรรมสิทธิ์คนเดียวแต่ก่อนหน้านั้นก็คือเป็นของพี่ญิงคนเดียวไม่มีคนถือรวมไม่มีค่ะไม่มีไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นคือการที่พี่จะนําเงินพี่อิงมาบริจาคทาบุญทํากุศลอะไรก็ตามเป็นสิทธิ์ที่พี่สามารถตัดสินใจได้คนเดียวพี่ไม่ต้องถามใครจะในกรณีก่อนที่พย้อนกลับไปในงานสพของพี่สามีมาเรียกร้องว่าเขาเป็นเหมือนก็เป็นที่สูรสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราได้คุยปัญหาตรงนั้นหรือว่าต้องถึงกระบวนการทางกฎหมายณตอนนี้นี่คือหนึ่งเนี่ย เรากําลังอยู่ในขั้นตอนคุยกับทนายอยู่พี่อ้อยไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้ทั้งหมดเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยบางอย่างคือมันจะทําให้คดีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นคือถ้าจะสัมภาษณ์พาดพิงสึ่งสามีเก่าพี่อ้อยคิดว่าไม่พูดถึงดีกว่าอฮะอะไรที่มาทําให้เราต้องปรึกษากับทนายครับผมในเรื่องนี้ณตอนนี้พี่อ้อยโดนฟ้องค่ะโดนฟ้องยังไงบ้างคก็คือฟ้องว่าพี่หญิงติดหนี้เขา ซึ่งพี่ร้อยบอกว่าถ้าติดนี่ก็เอาหลักฐานมาเราพร้อมจะใช้พี่เพราะไม่อยากพี่หญิงมีนี่ติดไปถึงชาติหน้าถ้าพี่หญิงมีนี่ใครมีหลักฐานแล้วพี่สูตรได้ว่าอันนั้นคือหลักฐานจริงเราจ่ายให้หมดเท่าไหร่คะพี่โอฟอรเขาบอกว่าติดนี่จากเงินยืมค่ะเท่าไหร่คะประมาณอันนั้นที่เขาตีมาเนี่ยณตอนนี้นะคะประมาณล้านกว่าบาท ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเขามีหลักฐานมาเราก็สามารถชดใช้ให้เขาได้แน่นอนเพราะไม่อ้อยไม่ให้พี่อิงติดหนี้ไปถึงใครพี่ญิงเคยจะติดหนี้ใครหรือมีอะไรเนี่ยถ้าเรารู้นะคะอย่างหนี้ธนาคารเนี่ยหนี้บัตรเครดิตอ้อยไปไล่ปิดให้หมดทุกอย่างพี่ญิงไม่มีหนี้เพราะฉะนั้นคือพี่ญิงไปพี่ญิงต้องไม่มีอะไรติดตัวไปถึงชาติ้แล้วก็เหลือรายสุดท้ายก็คือคนนี้ที่นี่ก้อนสุดท้ายที่เขา้มาีนี่ก้อนสุดท้ายที่เขากล้างว่าพี่อิงเป็นหนี้เขาเขาตื่นเมันกระโดดฟองค่ะอ๋อเด็ดมากค่ะ พี่ตายวันที่สองกรกฎาคมใช่ไหมคะอ้อยอ่ะคือจัดบ้านเนี่ยเตรียมทำบุญพระวันที่หนึ่งเนี่ยมีหมายสารมาปรูกประตูหน้าบ้านอ้อยค่ะคือแบบคบกะได้ตรงเวลาเป๊ะมากว่าเนี่ยวันพรุ่งนี้ทําบุญวันนี้เอาหมายสารมาปรูกหน้าบ้านเลยแต่ที่มีหมายสารมาแล้วอ้อยได้คุยกับเขาไหมครับว่าทำไมถึงจะต้องทำขนาดนี้ไม่ได้คุยเพราะเนื่องจากว่า เราให้ทนายคุยละพอถึงขั้นตอนนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรจะต,ต้องคุยกันนะคะเพราะว่าพี่อ้อยเป็นคนดูแลทรัพย์สินพี่อ้อยไม่ได้เป็นคนไปยืมหนี้เพราะฉะนั้นคนที่ไปยืมหนี้คุณก็ไปเอาหลักฐานมาแล้วคุณก็เอามาเคลียร์กันตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็คือจะไม่มีหลักฐานตรงนั้นมาเลยยังไม่มีหลักฐานที่แน่นอนพี่อ้อยพูดคํานี้ดีกว่าว่าอ,อ,อันนั้นะใช่หรือไม่ใช่เราไม่รู้อยู่กับทนาย,ชายใ,ใช่ค่ะใช่ไม่ติดเลยดังนั้ผมขออนุญาตย้อนกลับไปตอนที่พี่อิงเสียครับ เขาได้มีการมาขอสมบัติหรือขอแบ่งมรดกพี่หญิงด้วยไหมครับเ,เขาไม่ได้เขาไม่ได้เข,ไไดเขาไม่ได้ขอแบ่งมรดกเขามาในลักษณะที่ว่าเ,เขาเนี่ยขอเรียกคุยกับพี่น้องเอาน้องสาวไปคุยเอาพี่ไปคุยอเอาอาไปคุยเอาทุกคนมานั่งคุยว่ามาบอกว่าพี่หญิงมีหนี้นะอ่ะพี่หญิงมีหนี้แล้วไงเขาบอกว่าพี่กับน้องสาวมีศักยภาพที่จะใช้หนี้พี่หญิงได้หมายความว่ายังไงหมายความว่าจะให้พี่กับน้องสาวไปใช้หนี้พี่หญิงพี่ถามว่าหนี้ตรงนั้นมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากอะไรคือคือถ้าจะใช้เนี่ยพี่น้องเนี่ยเรื่องเงินหรือเรื่องเล็กวันนี้โทรไปยืมเงินเขากี่ล้านเขาก็ต้องให้เพราะพี่น้องกันเราเชื่อเครดิตกันอยู่แล้วว่าเออพี่น้องกันมันสายเลือดเดียวกันมันไม่โกงกันหรอกมีปัญหาโทรยืมเงินน้องก็โอนเงินมาละไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเพราะฉะนั้นพี่บอกมาบอกสิว่าเอาไปยืมอะจะไปเคลียร์นี่นี่อะไรบอกมาอ่าเพราะฉะนั้นคือบอกเขาว่าอ่ะจะให้เราไปเคลียร์นี่ แต่การที่เงินนี่ก้อนนี้ยมันไม่ใช่นี่ที่เราสร้างนะเรารู้อยู่แล้วว่าบุคคลที่จะยืมเงินและให้ยืมเงินได้คือใครแม้กระทั่งเราบอกเพื่อนสนิทเราจะพูดเลยว่าอย่ามายืมเงินกันถ้ายืมเงินกันก็คือเราจะไม่ได้คุยกันอีกแล้วต่อจากนี้เพราะฉะนั้นคือตรงนี้เนี่ยพี่อ้อยบอกเลยว่ากินข้าวนะไม่ได้กินญ้าเพราะฉะนั้นคือตรงนี้เนี่ยฉันกินข้าวฉันไม่ได้กินญ้าถ้าจะให้เอาเงินไปใช้นี่เนี่ยวันนั้นก็คือสรุปกันไม่จบ ก็คือต่างคนต่างแยกย้ายเพราะว่าพี่บอกว่าพี่กินข้าวพี่ไม่กินยาอันนี้คือพูดตอนระหว่างงานศพเกิดขึ้นหรือว่าพี่หญิงยังไม่เสีย,เ,สยเขาเขอเรียกก่อนเลยแล้วเขาก็ประกาศเจตนลลา,าลงว่าค่าโรงพยาบาลไม่จ่ายนะ,ะพี่น้องพวกคุณดูแลกันเองนั่นแหละค่ะไปขึ้นศาลเมื่อไหร่ครับขึ้นอ๋อขึ้นศาลเมื่อวานค่ะ,ะแล้วได้เจอหน้าเขาไหมครับผมเมื่อวานพี่ไม่ไปพี่ส่งทนายไป อ่าพี่ส่งทนายไปทนายรายงานกลับมาเนี่ครับทนายรายงานกลับมาว่าก็เจอค่ะเขามาเขากลับอะไรไปครับไม่ค่ะทนายก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรกันไม่ได้คุยกันอันนี้ก็คือเป็นแห่งอย่างเดียวไม่ใช่อาญาใช่ไหมแพ่งอย่างเดียวค่ะอาญาต้องรอตอนต่อไปค่ะอ๋อเขาฟ้องแพ่งค่ะฟ้องแพ่งคดีว่าเป็นหนี้ค่ะที่ิงเป็นหนี้แต่ว่าที่เขาฟ้องเนี่ยเขาฟ้องเป็นว่าพี่เป็นจำเลยที่หนึ่ง บริษัทสิทธินีครีเอชั่นเป็นจําเลยที่2<ม>คือคือเขารอคือเนื่องจากบริษัทสิทธินีพี่อิงเนี่ยคือหยุดดําเนินการแล้วไม่ได้มีการดําเนินการ<ม>แต่เนื่องจากว่าในส่วนของการเซ็นของกรรมการทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีกรรมการเข้าไปพอพี่เอาชื่อตัวเองใส่เข้าเป็นกรรมการปุ๊บเขาก็ฟ้องทันทีเลยก็<ม>คือเขารอเวลาอยู่แล้วว่าจะฟ้องบริษัท<ม>แต่จะบอกว่าบริษัทยืมเงินมาอันนี้ก็ต้องไปดูกันนะคะหลักฐานว่าบริษัทยืมจริงไหม,ม,ม อย่างตอนที่มันเกิดเรื่องราวที่เขามาคุยก่อนที่พี่อิงยังปวยอยู่ใรบาลเขาได้มีการบอกพี่อิงไหมครับหรือว่าไม่ได้บอกแล้วไม่ได้บอกรู้แต่ว่าหนึ่งวัตถุประสงค์ที่เขาคุยคือเขาต้องการย้ายโรงพยาบาล<ม>ซึ่งคุณหมอผู้ชงเนี่ย<ม>ท่านดูแลพี่อิงมาห้าปีเราไม่คิดจะเปลี่ยนอยู่แล้ววันนั้นแบบพี่อ้อยฉุนขาดมากพี่อ้อยพูดบอกว่าถ้าพี่อิงจะเสียพี่อิงต้องอยู่ที่นี่พี่ไม่ย้ายยังไงก็ไม่ย้ายถามว่าจะย้ายเพื่ออะไร<ม>ย้ายเพื่อประหยัด เพื่อเซฟคอสอ้อยบอกเงินทุกบาททุกสตางค์พี่หญิงเป็นคนหามาพี่หญิงมีสิทธิ์ที่จะใช้เพราะฉะนั้นไม่ย้ายอ้อยเป็นคนตัดสินใจว่าไม่ย,าย,ย้ายยังไงก็ไม่ย้ายเพราะว่าอย่างนั้นวันนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้เราได้บอกพี่หญิงที่อยู่กับเราไหมครับว่ามันยังไงหรือว่าพวพี่หญิงไม่สบายใจไหมหรือว่ายังไงครับอ๋อไม่ได้พูดอะไรไม่หรอกพี่อ้อยอ่ะสวดมนต์ทุกคืนก่อนนอนก็อุทิศส่วนกวุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายไอ้พวกที่แบบเออมันไม่หลุดไปจากชีวิตสักทีคือเรื่่่่ออองงงตรนนีีีี้้้ทัหมมมดเยยสาพก็ไใช่ ทุกวันนี้ที่ทาคือคือพี่หญิงคนเดียวเพราะฉะนั้นคือบอกเลยว่าไม่ใช่สิ่งสาคัญในชีวิตเพราะฉะนั้นคือฟ้องแพ่งเหรอฟ้องไปพูดเอาหลักฐานมาถ้าสมมติว่าจริงเคลียร์ให้แต่อะไรที่คุณหมกเม็ดไว้ถ้าเราค้นเจอเราเอาถึงที่เหมือนกันพี่อ้อยไม่ปล่อยอยู่แล้วบอกเลยแสดงว่าพี่อ้อยก็อยากจะฟ้องกลับพี่อ้อยปล่อยคือเราไม่ฟ้องเนี่ยเราอยู่นิ่งๆของเรามานานแล้วเพราะว่า สัจจะออกจากปากลูกผู้ชายเนี่ยเขาพูดกับแฟนน้องสาวไอ้ว่าเขาจะไม่มายุ่งอะไรครอบครัวนี้อีกแล้ว<ม>วันนี้ก็กลับมาอีก<ม>อ่ะเขากลับมาในเมื่อเขากลับมาเราบอกแล้วนะว่าพี่อ้อยไม่ยุ่งกับเขามานานมากคือเราไม่คุยกันเราไม่มีอะไรจะมีอะไรก็ผ่านคนที่จะคุยแต่ไม่ใช่พี่อ้อยเพราะฉะนั้นคือสุดท้ายถ้าคุณทําแบบนี้พี่อ้อยรืออรือพี่อ้อยบอกเลยรือแต่ว่าไม่ได้จองเวรน,นะ<อ>แต่เอาความถูกต้องมาคุยกันยืนยันยืนยันว่าจบอัตมัติของพี่อิง นะวันนี้ที่มีหมดยัง<ล>รวบรวมไม่หมดเขาไม่มีสิทธิ์มาเกี่ยวข้องใดๆแม้แต่เราเป็นคนเดียวไม่สารสั่งมาแล้วค่ะคําสั่งสุดท้ายคือพี่อ้อยเป็นผู้ดูแลมรดกคนเดียวอะฮะเพราะถึงวันนี้พี่เอาเงินมาบริจาคเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาแย้งว่าพี่เอาเงินมาใช้ได้ยังไงไม่มีอะไก็เรื่องขา้อยังมีอย่างถนเเรียกรไหมคะไม่มีค่ะณตอนนี้คือยังไม่มีถ้าสมมติว่าเขาจะเรียกร้องอะไรให้เขาาหลักฐานมะคระบนะฮะ แล้ววันนี้ความรู้สึกที่เป็นน้องด้วยเป็นครอบครัวของผีด้วยแล้วพอมาเจอเหตุการณ์หลังที่พี่สาวเราเสียไปเราสึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงก็คือเราต้องสะสางให้จบอะณนะตรงนี้คือมันเป็นมันเป็นภาระที่เรายังต้องแบกเพราะอะไรทรัพย์สมบัติคือก็ยังขายไม่หมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอายุเราจะยาวกันแค่ไหนเราไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นคือคนที่จะสืบทอดสุดท้ายเนี่ยคือลูกสาวพี่พี่สั่งไว้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของป้าหญิงไม่ใช่เงินเรา มีโอกาสทําบุญคือเอาไปทําบุญให้หมดตอนี่หิก็ไปสบายสบายบอกพี่หญิงเลยไปเลยไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นคือนะตรงนี้คือเดี๋ยวที่เหลือเคียร์ให้สู้หให้ก็ยังเออเรียกร้องความยุติธรรมเพราะอะไรไม่มีใครรู้ว่าพี่หญิงพี่หญิงเสียชีวิตเนี่ยพี่หิงมีเงินสดในธนาคารไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทอะ่ะทพอะไครับเพราะว่าอันนี้ขอไม่พูดรู้<า>แต่ว่า บัญชีหนึ่งมียี่สิบหกบาทบัญชีหนึ่งมีแปดสิบกว่าบาทใครจะเชื่อไหมว่าหญิงอิงสิทธิ์ที่มีมีเงิอนอยู่แค่นั้นอ่ะแล้วพี่อ้อยเชื่อไหมครับพอหลังจากที่อิงเสียไปแล้วพอไปเช็คในสเตทเมนต์เหลือแค่ยี่สิบไม่เราเรายังไม่ได้เช็คด้วยซ้ําเราเราสุดท้ายคือรอสารสัง่งเป็นผู้จัดก,การมรดกเราถึงมานั่งไล่ว่าเออมีอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ว่านะตอนนั้นใครจะเป็นผู้ดูแลมรดกในเมื่อเราเป็นคนดูแลณตอนนี้คือ คุณเอาอะไรของพ่อแม่เอาไปเอามาคืนด้วยแสดงว่าปกติวิธีพี่สาวเราจะไม่ให้เหลือเงิน1บาทหรือยีบาทไม่ใช่และพี่นี่ใส่พี่หญิงคือของพ่อของแม่จะไม่มีวันเอาไปขายมีวันเอาไปจำหน่ายจ่ายเปลี่ยนเป็นเงินใดๆเด็ดขาดเพราะนั้นคือของพ่อของแม่เนี่ยคือสิ่งที่พี่หญิงรักที่สุดณตอนนี้คืออ้อยหาไม่เจอเอาไปเอามาคืนด้วยอะไรที่หาไม่เจอที่เราสึกว่าเขาเขาต้องรู้ว่าเขากวาดอะไรไปบ้างเอาอันนั้นกลับมาคืน แล้วเราก็หมดหมดเรียกว่าหมดกรรมต่อกันเอาของพ่อของแม่อ้อยมาคืนแต่ถ้าไม่เอามาคืนนะครับแม่เอามาคืนก็เราจะทําคือตามวาระเวรกรรมที่มันจะมาถึงเขาแล้วกัน<ช>อย่างนั้นแล้วกันเพราะพี่อ้อยถือว่าเขาไม่ได้ให้เพราะพี่หญิงเขาก็ไม่ได้ให้จนวาระสุดท้ายใครจะเชื่อว่าเหมือนยิ่งที่บอกว่าชีวิตเหมือนกว่าละครเพราะอะไรคือมานั่งจับมือพี่หญิงเราพี่น้องยืนกันอยู่พูดสิพูดพูดเหมือนที่เคยพูด หญิงหมอถามว่าพูดไหมหญิงจะพูดอะไรไหมพ้หญิงสายหน้าไม่พูดหญิงไม่มีอะไรจะพูดรับหลังเดินออกจากหมอปุ๊บไปสะกิดหมอครับอย่าเพิ่งให้มอฟีนครับอย่าเพิ่งให้มอฟีน<ทาง>เขายังไม่ได้เซ็นยกสมบัติให้ผมนี่คือคำพูดออกจากปากเขาบันยิ่งกว่าละครอีกค่ะซึ่งเราได้ยินเต็มสองหูเราไม่ได้ยินเพียงแต่ค<ต>ุณ<ต>หมอเนี่ยที่ประคองดูแลเนี่ยเป็นคนบอกว่าพี่ตกใจมากที่เขามาบอกว่าเราคุยตกลงกันในห้องแล้วว่า ไม่มีสรุปจบนะว่าให้พิงไปสบายที่สุดคือต้องเพิ่มมอร์ฟีนแล้วพิงจะไปแบบว่าไม่เจ็บปวดไม่ทรมานนั่นแหละค่ะเพื่อนมูลนิธิแต่ที่ใต้จัดตั้งแล้วใช่ไหมครับผมที่จะต้องทำกวาดหัวมูลนิธิยังค่ะยังคุยกันอยู่เพราะว่าเรากําลังมองอยู่ว่าใครจะเข้ามาดูแลเพราะว่าถ้าสมมติว่าพี่อ้อยคนเดียวพี่อ้อยไม่ไหวก็ยังบอกน้องสาวน้องสาวก็อายุใกล้เคียงกันเราก็ต้องหาคนที่แบบเกนที่ เราจะสามารถทาบุญร่วมกันได้จะเป็นอย่างนั้นค่ะก็คือตั้งมาเพื่อที่จะสร้างวัดทำบุญนอกจากสร้างวัดทําบุญเราก็จะดูว่าอะไรที่เป็นส่วนที่ด่วนเร่งด่วนแล้วเราช่วยได้เราช่วยค,ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ